บาร์เซโลนาปะทะราโย บาเยกาโน ทีมที่แนวรุกดีที่สุด ต้องเจอกับทีมที่ฟอร์มกำลังแกร่ง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ LALIGA STORY นะครับ หลังจากที่เรอัล มาดริดและก็แอตเลติโก้ มาดริด 2 ทีมนำของตารางนั้นต่างสะดุด ทำได้แค่เสมอกับคู่แข่งใน คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ทำให้บาร์เซโลนามีคิวเตะทีหลังนะครับในสัปดาห์นี้ แล้วก็หวังที่จะฉวยโอกาสทำแต้มกดดัน แต่คู่แข่งอย่างราโย บาเยกาโน่ครับทีมดังจากแคว้นบาเยกาสที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเลยครับ ฟอร์มกำลังแข็งแกร่งนะครับ ไม่แพ้ใครในลีกยาวนานสูงสุด ทุบสถิติเดิมของสโมสร ทีมนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับยักษ์ใหญ่จากแคว้นกาตาลุญญาก็เป็นได้นะครับ ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมมันเดย์ไนท์ครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านครับ เอสตาดีโอลิมปิกเดมอนจูอิก ต้อนรับการมาเยือนของราโย บาเยกาโน่ครับ เกมนี้จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้แหละครับ จันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทย เริ่มคิกออฟก็ช่วงเวลาตี 3ครับ ย้อนกลับไปที่การเผชิญหน้ากันหนแรกของซีซั่นครับที่เอสตาดิโอเดบาเยกาสบ้านของราโย เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วครับ อูไนโลเปสนั้นยิงให้ราโยนำก่อนในครึ่งแรก แต่เปดี้และก็ดานิโอโมครับทำคนละ1ประตูในครึ่งหลัง ให้บาร์เซโลนา พลิกกลับมาบุกมาเก็บชัยชนะได้2-1 นับตั้งแต่เปลี่ยนปีปฏิทินมาเป็นปี 2025 ครับ บาร์เซโลนารักษาสถิติไร้พ่ายในทุกรายการมาแล้ว 11 เกม โดยครั้งล่าสุดที่บาร์เซโลนานั้นปราชัย เกิดขึ้นในศึกลาลิก้าที่พวกเขาพ่ายคาบ้านให้กับแอตเลติโกมาดริด 1-2 เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว นอกจากนี้ครับ การเก็บชัยชนะในลีกมาแล้ว 3 เกมติดต่อกัน ชนะบาเลนเซีย ชนะอาลาเบส และก็ชนะเซบียา แถมด้วยการทำแต้มหล่นของทีมคู่แข่ง ทั้งเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริด ทำให้บาร์เซโลนานั้นลดช่องว่างตามผู้นำเหลือแค่ 3 คะแนน บาร์เซโลนาเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลาลีกาซีซั่นนี้นะครับ 23 นัดที่ผ่านมายิงไปแล้ว 64 ประตู นักเตะบาร์ซ่าที่ ยิงประตู สูงสุดของสโมสร 3 อันดับ ยิงประตูรวมกันในลีก 37 ประตูจากทั้งหมด 64 ประตู คิดเป็น 57% ของทีมนะครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยิงไปแล้ว 19 ประตู ตามมาด้วยราฟินญาที่ 13 ประตู และก็ลามินยามาล 5 ประตู แต่ถ้าหากจะ นับเฉพาะ 11 เกมหลังสุดครับ บาร์เซโลนานั้นยิงกระจายถึง 41 ประตู เฉลี่ย 3.7 ประตูต่อเกมนะครับ และเมื่อนับรวมทุกรายการตั้งแต่เปิดฤดูกาล จนถึงเวลานี้ครับ ทีมของฮันซิฟลิกนั้นทำไปแล้ว 113 ประตู เฉลี่ยแล้ว 3.1 ประตูต่อเกม ทางด้านของราโย บาเยกาโน่ครับทีมอันดับที่ 6 ของตาราง มี 35 คะแนน ทีมกำลังลุ้นไปฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่ลงเล่นหนล่าสุดในยูฟ่าคัพฤดูกาล 2000 ถึง 2001 จุดเด่นของราโย บาเยกาโน่ในซีซั่นนี้คือระบบการเล่นครับ ระบบของพวกเขาใช้พละกำลังสูง เน้นการไล่บีบเพรสซิ่งสูง ตัดบอลตั้งแต่แดนของคู่แข่ง นอกจากนี้ยังเล่นเกมรุกที่รวดเร็วครับ โดยอาศัยฟูลแบ็กและก็ปีกช่วยทำเกม และมักจะสร้างปัญหากับคู่แข่งได้ดีเลย โดยในเกมล่าสุดของราโย บาเยกาโน่คือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเรอัล บายาโดลิดได้ 1-0 ครับ ทำให้ทีมของอินดิโก เปเรสไม่แพ้ใครในลีกต่อเนื่องกันเป็นเกมที่ 9 ทำลายสถิติเดิมของสโมสรที่เคยทำไว้ 8 เกมติดเมื่อซีซั่นที่แล้ว สถิติ 11 เกมหลังสุดในทุกรายการครับ ราโยนั้นพลาดท่าปราชัยแค่เกมเดียวเท่านั้น และนับตั้งแต่เปลี่ยนปีปฏิทินมาเป็นปี 2025 พวกเขาลงเล่นในลาลิก้า 5 เกมครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ดีที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากเกตาเฟ่เพียงแค่ทีมเดียว ในช่วงหลังๆครับ ราโย บาเยกาโน่คือทีมที่มักจะสร้างความยากลำบากให้กับบาร์เซโลนาครับ 7 เกมหลังที่ทั้งคู่พบกันในลีกนะครับ บาร์ซ่านั้นคว้าชัยได้แค่ 2 เกมล่าสุดเท่านั้น ส่วนอีก 5 เกมที่เหลือก่อนหน้านั้น ราโยไม่แพ้เลยนะครับ เป็นการชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 แต่ถ้าหากว่าบาร์เซโลนาคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ครับ พวกเขาจะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามครับ คู่แข่งของเขาราโย บาเยกาโน่กำลังฟอร์มแรง ฟอร์มแกร่งเลยแหละครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะบุกมาเก็บแต้มกลับออกไปได้เช่นเดียวกัน ลาลิก้าในซีซั่นนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับ พลาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะในช่วงท้ายแบบนี้ นี่เป็น LALIGA STORY ใน EP นี้ครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ